นี่ทุกคนเห็นนอนึงแล้วเดี๋ยวดินะมันฝนออกนี่เนาะมันอยู่ห่างจากต้นมันเลยพอซุ้มมันอยู่พุ่นกกมันอยู่พี่
นอนแล้วยังมา
นอแหลกแหกมาของมือนี่เนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวขุดก่อน
อุ้ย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 
ต้องรุด
ต้องติดตามมาเลย
สบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องตุ๊กสาวลาวชำเหนือ channel มื้อนี้จิอ้วนทุกคนมาหาน้ออีกแล้วทุกคน มาหาหน่อหวานอีกแล้ว หาหน่อหวานไปแกงกินเนาะทุกคนเนาะคือมื้อนี้อยู่หลานเองฟ้าก็แดดเพราะว่าเมื่อวานฝนตกก็ว่าได้เด้อทุกคนเด้อฝนฝอยไปแห่ดอกโอ่งมา <sighs> มอฮะ
วันนี้วันนี้เดินคนเดียวสิ
วันนี้เดินคนเดียวสิวะกูว่าเขาไม่เชื่อหรอก
หนูมาคนเดียว
หานอหานอใหม่นานแรกมีไม่เอ่ยมีนอเด้อมันเป็นใหม่เหรอขึ้นไปเทิงบุญแล้วทุกคนเนาะช่วงนี้นอหวานออกลายเด้อทุกคนเด้อโอ้ยยังเพลแล้วเพจนอสักเนาะเมื่อยก็แล้วขึ้นฟูมาสูงพอสมควรทุกคนมันทงหน้าของน้องตุ๊กเนาะ
เที่ยงเลยที่ดีมากมาก
ย่างไปเรื่อยๆเอ้ามึงนี่ผู้ใดจิตตาดีก่อนในนอเอ
เที่ยงไทยไม่ได้สิค่ะ
ขอหาเหอะได้พอแกงเด้อ
ฟังตัวเองย่างเนี้ย
นี่ทุกคนเห็นนอนึงแล้วเดี๋ยวดินะมันฝนออกนี่เนาะมันอยู่ห่างจากต้นมันเลยพอซุ้มมันอยู่พุ่นกกมันอยู่พี่
นอนแล้วยังมา
นอแหลกแหกมาของมือนี่เนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวขุดก่อนได้แล้วหนึ่งดวงจ้าอืมเอาไปเอาไปแกงทาเลลายนี่ก็จะไปเฮ็ดอันนอเหียงเนาะทุกคนเนาะเอาไปซอยๆหนึ่งตักแดดเนาะทุกคนเนาะถ้า
นี่ทุกคน
เอฟ ซี ท่านใดอยากซิมถ้าหาน้องตุ๊กเด้อ <laughs> ถ้าหาน้องตุ๊กเด้อนี่น้องตุ๊กหักเอาเลยเนาะแบบคุณหน่อยนึงก็หักเอาเลยเพราะว่าช่วงนี้มันนอมันยาวขึ้นแล้วเนาะนี่ทุกคนเห็นหมดนอ
สองเนาะ
สองนอซ้อนกันเลยนี่นั่นนอหนึ่งนี่นอหนึ่งกินขุดเบิ่ง
ค่ะนะคะใช่เป็นมาบอกกันมันจำมาเลยเนาะ
ตามออกละได้สั้นหน่อย
คุบนอนมันเป็นนะมาอัดคลิปเอามา
<laughs> แต่ตัวตามมาเลยเนาะ ขุดลงหน่อยนึงก่อนแม่
มีเงาเยี่ยม
ตามมาเลย นี่ จะไปหานอเลแล้วกลัว
ไม่รู้
ไม่รู้เห็นอีกแล้วเด้อนี่นะเนาะ ว้าย เป็นตาเสียบ เป็นตาเซฟตาเซฟ อยู่ซำเหนือคือนอหลายเดี๋ยวมีทุกยามเลยทุกคนเด้อ นี่เนาะทุกคนเนาะมันฝนขึ้นมาดีนี่เนาะช่วงนี้ฝนตกเนาะคือนอก็ออกหลายหลายเนาะทุกคนเบิ่งนั่นเนาะ อยู่เนื้อหันหอนนึง กิ่งขุดนั่น สองนอ นี่นั่นเนาะนั่นเด้ เห็นบ่ทุกคนเห็นบ่ ฟูนอยู่ฟูนเด้ ขุดเบิ่งมึงน่ะ แต่หากว่านอหน่อยเนาะอันนี้คือป้านอหน่อยเนาะสังเกตเบิ่งจากต้นมันก็ได้เนาะทุกคนเนาะนี่เนาะ ต้นมันจะต้นน้อย ถ้านอเยอะมันจะ ก็ ก็ก็มันจะเยอะเนาะทุกคนเนาะช่วงนี้ฤดูกาลหานอหวานสักมื้อเดี๋ยวเราไปหานอรุ่นเนาะ
จานลุน
เออนอจานอรุ่น
นลุนขมลุนลุน
ขมเหรอ
ก็คือน้ำจานนลุนขม
อืม เดี๋ยวเราต้องขอขุดนอดวงนี้ก่อนเด้อทุกคน
นั้นมันขัน มันปิดคลิปเลยเห็นไหม
ปิดคลิปแล้วเว้นนอเดี๋ยว
มันช่วยเห็นน้อยเอง ก็อยากออกไปโชว์สามี นายเดี๋ยวมีผีเดี๋ยวไปอยู่วน กินข้าว ไปเห็นคุณแม่
เย่ได้แล้วจ้า
ใช่
หนึ่งหน่อ
ดึงมือ เห็นนอกกูทำเนี่ย
นี่นี่เห็นได้เห็นได้ได้ได้อีกกินอย่างกายมาละ
ยังกายไอก็แค่
เอออย่างกายมาอายแค่
แดดก็ได้ โบโฟกัสที่นอก
โอ้หักไหมอุ้ย ที่บ้านย่ามาหอนนอ ได้ตำมาเลยซะ
อุตส่าห์โซ
อุตส่าห์โซ
อายเด้
อายเด้เฮ้ยไม่ใช่กูอายเด้โนคอร์ดปิดเลย
ปิดเลยสิ
ขุดสิเธออุ้ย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 ต้องลุด
ฉันจะตามมาเลย
หน่องามอยู่ได้ได้สองดวงแล้วจ้าพอแกงมาหอมมือนี้คนนอนี่นอได้สองนอล้วนเลยพูดทุกคนนอเยอะๆซะพูนสุดยอดยามนี่คือนอหลายเด้อทุกคนเด้อเดี๋ยวน้องตุ๊กคุดนอก่อนป้าทุกคนเมืองนี่เนาะนอเยอะแท้เยอะว่ะเบิ่งนี่เบิ่งหัวมันนอธรรมศาสตร์ใหญ่มาก
ไปเอามาสิอยู่บนเก่า
นอยักษ์คนเดี๋ยวนี้น้องตุ๊กกับอันน้องกิ้งอันลงมาแล้วเนาะแต่หานอเนาะได้นอประมาณซ้ำนี่ดอกทุกคนนอน้อยๆเด้อทุกคนเด้อเพราะว่าหลายคนมาหาแล้วมันก็บ่ค่อยมีเนาะทุกคนเนาะหรือว่าเฮาหาบ่ได้นั่นเองแต่ว่าเฮาหาได้นอน้อยๆเนาะ
ก็ได้อยู่แต่ว่านอน
เออนอน้อยนะนี่เนาะนอน้อยจังแซ่บเนาะทุกคนเนาะแกงเป็นดวงเลยแกงห่อนๆกินข้าวอุ้ยแซ่บเนาะของน้องตุ๊กคือยังบ่เต็มเปสำหรับทุกคนเนาะนี่จ้าเนาะฉันน้องน้องตุ๊กเนาะเบิ่งแม่ไอ้เด้อก็ตำเอาหรือว่าเฮาหานอบ่เป็นหรือว่า
มือไม่
มือไม้หัดหานี่เด้อทุกคน
มีไม่หัดหามีก็ซักหลายถุงมันเพ่
อันนี้คือของคุณกิ่งคุณน้องกิ่งอืมนี่เนาะโอ้โทรศัพท์โทรศัพท์ทุกคนยังเอาโทรศัพท์หน่วยเก่ามาเสิร์อยู่เนาะคือแบบจอมันยับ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 อยู่ตลอดเวลาเนาะ
เยี่ยมหลาต้องมาหาอันโยมเห็นมาเห็น
บ่ฮู้ตกมื้อนั้นหั่นเด้มื้ออันสิไปสอนหั่นล่ะขี่รถไปล่ะมันตกนู้นอกิ้งก็งามอยู่เลยละลายอยู่เนาะทุกคนเนาะคุณน้องกิ่งกำลังเก็บผักตบ
เอามึงยารอใส่
อืมซุปมังงาลอเซอร์คือจีแสบ
แต่ว่าตอนนี้ฉันร้อนเหลือเกินโอ้ยดูผมสาตุกเด่น
ผู้บอกทงอ่ะโคตรงามเลยน่ะแต่งเองดูไปดูมาเหมือนอะไรบู กิ้งว่าจะเฮ็ดอันแจ่วหน่อส้มกับอันนี้คือคือกินเนาะทุกคนเนาะนี่เนาะอืม
เก็บไปก่อนซ่อนตำลัง เก็บไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเอง
เก็บไปก่อนเดี๋ยวมาอ่อนเอง มันอ่อนเพราะว่าเด้อเก็บผักสลัดก่อนเด้อทุกคน ส่วนคนนู้นอยู่นั่นค่ะ
คนไทยเอิ้นผักเด้อ
ผักตบสวา
บัว
ผักเลย
ของยินเลย
บ่ฮู้อ่ะ ทุกคนผักอันนี้ภาษาไทยเรียกผักอะไร บอกน้องตุ๊กด้วยนะ น้องตุ๊กไม่รู้ กิ้งเอาอันเยอะๆเตอดูเถอะ
ใจเย็นๆเก็บทีละชิ้นสิ
เนาะ
พูดเลยสงสารส่งมึง
มึงกูเฮ็ดแตงเฮ็ดเอาฝุ่ยใส่เอเบิ่งแล้วบ่เป็นตาเบิ่งเลย
ส่งมาสูง
ทำเหมือนเดิมมันน่ะดีแล้วเนาะ
กูเห็นเขาไปกินปลาหนองกูว่าเห็นเอาผักนี่ไปกับอันนสมบ้านกูไม่กินเถือ
พักเลย
ข้าวต้มนี่
เออ
มึงเคยกิน
เคยมันนะแม่กูอ้วนกิน
กับดิบกับสุก
กับดิบ
จ้าบอก
แซ่บโอ้คือเดียวผักอัน
ไปกินเอากะปอกนอต้มน้ำส้มนิดเดียวเนาะ
อืม
กินข้าวแล้วมึงกับมึงเลือนเนาะ
อืมมึงก็จะฝ้าวลายกู
ไปส่งแล้วก็กลับเลย
อืม
ต้องอยู่โอ้เพิ่งแบบได้เก็บผักคือว่าภาษาหรอ
อ่ะ
มึงก็มาเกาะหัวกูที่นี่เหรอมึงเดินไปจับเอาปวนมึงมาเดี๋ยวมึงเปื้อนตีนมึงบอกนี่
ป้าเสียความเป็นห่วงอะเนาะ
นี่
อู้ดวงงามๆ
นี่เสียบ
เอออันเยอะๆนี่
หมด
อันกกเยอะๆนี่ขาวๆจั่วะนะ ไปกับแจ่วหน่อส้ม
นี่มันนะ
เออ
ไปซ่อมเงินเอาเนาะ
อืม
เก็บไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเอง
เก็บไปก่อนเดี๋ยวมันอ่อนเอง โอ้ โอ้ทงทงกูบ่ผ่านทงกูนะ
เอ๊ะ ส่งงามๆมาให้เลยนี่อันนี้ฟักสลังกู
ทงไปปลา
ถุงให้สาว
อุ้ยตกตกเก็บเอา
หวานหวานความสู้สนชีวิต
อืม อดทนแท้ นี่เนาะได้หลายๆอยู่อุ้ยงามๆอ่ะจริง นี่เนาะอันนี้เราสิไปกับแจ่วหน่อไม้ส้มเด้อแล้วก็หน่อเรา
เฮ้ยทุกคน
หน่อเฮาความงาม <laughs> บ่มีอะเด้อแดงเลยสองดวงหน่องามๆมาเบิ่งกินไอเด้องามสุดเลยเนื้อบรรดาหน่อ
มีมีในหัวเลย
บ่มีในหัวเลยเอออันนี้สวยใช้ได้
งามสุดในปัตตภี
ถ้าหาขายคือเขาสิท่วมน้ำลายซะ
อืม
แกงหน่อฮ้อนๆเด้อ
กันเบิ่งน่ะ เออ เมื่อกันมาตื่นสายกันบ่ตื่นมาเฮ็ดวิเฮือนน่ะบ่เป็น
ทุกคนเนี่ยเนี่ยน้องตุกมาหอดถึงกันแล้วเด้อทุกคนเด้อไปแต่สิบโมงสามโมงจึงมาเนาะทุกคนเนาะคือหาแล้วก็กินอยู่เฮือนหมู่แล้วก็มาเนาะทุกคนเนาะคือหามาได้หลายอยู่เนาะทุกคนคือเฮาหาแบบนี้เฮาก็หาแบบไปต้มกินซุ่มแซวกันเนาะทุกคนเนาะพอบ่ได้ซื้อเขาทุกคนแล้วก็หามาไว้กินเอามาแกงกินเนาะเอาน้อยๆพอเอาพอพอเฮากินนี่แหละพอบ่เอาหลายจงไม่ให้มันเป็นเม็ดเป็นใหม่เด้ขี้แท้เด้อขี้แท้ยังว่าหาบ่ได้ <laughs> ขี้แท้หาบ่ได้เป็นบ่ทุกคนคือหน่อไม้หน่อไม้น้องตุกหามานี่น้องตุกบ่ฮู้ว่าสิเอามาเฮ็ดให้กินเนาะเอามาแกงคำมาเอามาแกงถ้าถ้าเลือกหน่อแกงได้แล้วน้องตุกสิเอามาเฮ็ดหน่อแห้งเนาะทุกคนหน่อแห้งเดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยว่าน้องตุกได้ได้หลายบ่ <laughs> เดี๋ยวมาดูนะมาเท่ากันเลยเต็มกระเปอยู่บ่เขาไปหานอนี่ก็หาตามแบบเออยากแล้วก็ไปหาเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าอยู่ป่าช่วงนี้ฝนตกแดนอก็ออกหลายหลายอืมได้สำนี้จ้าทุกคนพอได้แกงเนาะทุกคนเนาะพอได้แกงตอนกินแรงคำมาเนาะทุกคน มื้อนี้เอ้ยสิงบ่เมื่อบ่มีคนพาเข้าป่าเลิกเนาะทุกคนน้องตุ๊กบ่กล้าเข้าน้องตุ๊กนะ <laughs> เป็นคนขี้ย้านตัวเยอะล่ะแล้วเป็นคนขี้ย้านเด้อทุกคนเด้อย่านไปหมดทุกอย่างเอ้ยทุกคนเดี๋ยวมื้อหน้าไปของแหเด้อทุกคนเด้อไปของแหอ่าส่วนกิ่งไปของแหส่วนน้องมื้อนี้น้องตุ๊กว่าจะมาแกล้งให้แม่พุดกับพ่อไผกินเนาะแต่ว่ามื้อสวยเมื่อกี้นี่น้องกิ้งแกล้งให้กินแล้วเนาะนอนหน่อยๆเหลือเอาไว้เอาไว้หนึ่งเอาไว้หนึ่งตักแดดเอาไว้กินโดนเนาะทุกคนเนาะเอาไว้กินได้โดนโดนมื้อหน้าสิไปอันหาเนาะหาเนอรุ่นเนาะทุกคนเนาะอืม
กดไลค์กด
หานอรุ่นติดตามเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อทุกคนบ๊ายบาย